En êtes-vous sûr? En êtes-vous sûr? En êtes-vous sûr?
เริ่มจากผมกับเพื่อนก็คุยกันว่าอยากอยากมีบาร์อะไรเงี้ยครับที่เป็นคือคือเราสองคนชอบเหมือนกันคือของเก่าของแบบพวกอ่า oldies อะไรเงี้ยครับบางทีก็เป็นอังกฤษนิดๆ
En êtes-vous sûr? En êtes-vous sûr? En êtes-vous sûr? En êtes-vous sûr?
อาหารเนี่ยเราพัฒนาตลอดอยู่เรื่อยๆแม่ครัวเรามีการ train ตลอด ที่ อร่อยมากๆที่ลูกค้าชอบเลยเนี่ยก็จะมี อกเป็ดลมควันนะครับมี ขาหมูเยอรมันมีแซลมอนน้ำยำวาซาบิ นะครับ
En êtes-vous sûr? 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 En êtes-vous sûr?
ฝาก Goldie Bar ด้วยให้ให้ลองลองเข้ามาดูเรา เหมือนเราบริการเต็มที่นะครับเราบริการเหมือนทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเรานะครับเพื่อนสนิทเราอยากให้สิ่งดีๆกับเขานะครับอยากให้ทานอาหารแล้วถูกใจให้อร่อยให้กลับไปแล้วนึกถึง
En êtes-vous sûr? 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 En êtes-vous sûr?